เลขอะไรนะ
เลขออก99
จะออก 99 จริงหรือเปล่าใครชอบเลข 9 หรือใครชอบเลข 99 สวัสดีครับสหธรรมิกญาติธรรมสนมนิวส์วาไรตี้ทุกท่านทุกคนที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับมาแล้วนะครับเลขเด็ดเด็กนำโชคงวดวันที่ 16 มิถุนายนที่จะถึงนี้ส่งเข้าประกวดโดยน้องอาโนครับงวดนี้จะมาหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวไปฟังเสียงน้องอาโนบอกหวยใบหวยงวดวันที่ 16 นี้ไปฟังเสียงกันครับ
หวยเลขออก99
เลขอะไรนะ
เลขออก99
โอเคออกจริงเปล่า
ออกจริง
เดี๋ยวนะพอ
ออกจริงจริง
แม่ชัดเจนครับคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาทั้งหลายได้ยินเหมือนผมไหมฮะ <laughs> ผมว่าคุณแม่คุณป้าบางคนบอกฟังไม่ทันเอาอีกรอบได้ไหมอ่ะได้จัดไปเพื่อความชัดเจนครับฟังให้ดีนะฟังให้ดีๆนะแอบไปที่เงียบๆหน่อยคุณแม่คุณป้าทั้งหลายที่จะอยู่ในที่เสียงมันดังๆเนี่ยเอาพร้อมนะไปฟังอีกรอบ
หวยเลขออก99
เลขอะไรนะ
เลขออก99
โอเคออกจริงเปล่า
ออกจริง
เดี๋ยวนะพอ
ออกจริงจริง
ว้า ได้ยินเหมือนเดิม <laughs> ออกจริงไหม99 99 ออกจริงๆน้องอาโนบอกออกจริงๆไม่รู้ว่า16 มิถุนายนที่จะถึงนี้จะออก99 จริงหรือเปล่าใครชอบเลข 9 หรือใครชอบเลข 99 พิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับในส่วนของที่ผมได้ยินเนี่ยได้ยิน 99แหละครับ99 บอกว่า 99 ชัดเจนผมว่าอาจจะมีบางท่านบางคนได้ยินเป็นตัวอื่นเหมือนกันนะใครได้ยินตัวอื่นนอกเหนือเลขที่ผมได้ยินนะหูผมได้ยิน 99 ไม่รู้ว่าท่านอื่นคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาทั้งหลายเนี่ยที่ได้ฟังคลิปนี้ที่ได้ดูคลิปนี้ได้ยินตัวไหนคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกด้วยนะครับผมได้ยิน 99 ครับ คุณน้าคุณแม่คุณอาทั้งหลายคุณพี่ทั้งหลายคุณน้องทั้งหลายที่ดูอยู่นะครับได้ยินเหมือนผมไหมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกด้วยเอาเป็นว่าน้องอาโนให้มาแล้วนะครับผมสรุปเอาเลยตามหูของผม 99 ครับ รอลุ้น 16 มิถุนายนนี้ 9 จะมาหรือไม่น้องอาโนให้มาแล้ว 99 จะมาหรือไม่อย่างไรไม่รู้นะครับอันนี้เป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิวส์วาไรตี้ทั้ง YouTube และก็ทางเพจสนมนิวส์วาไรตี้พบกันใหม่ในช่วงหน้าในคลิปหน้า ขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้มีโชค ถูกหวยรวยเบอร์ทุกท่านทุกคน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านทุกคนครับ สวัสดีครับ รวยรวยเฮงๆปังๆเด้อคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกด้วยนะครับ ชอบไหมเลข99 ได้ยินตัวไหนคอมเมนต์บอกด้วย